สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .5 นะคะ มาพบกับ Smart English กับครูส้มนะในหัวข้อ My Future นะคะค่ะ My Future เนาะซึ่งเราเรียนไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้คุณครูติดภารกิจเนาะก็เลยมาอัดเป็นคลิปให้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะจ๊ะก็มีความใฝ่ฝันค่ะที่อยากจะทำนั่นโน่นนี่นะ เรามาดูกันนะคะว่า What does she want to do? What does she want to do? นะคะว่าหล่อนจะอยากทำอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันลูกจ๋า อันแรกคือ run marathon run marathon นะคะ ก็คือการวิ่งมาราธอนนั่นเอง Go to university go to university นะคะ ก็ไปเรียนมหาลัยค่ะ Make lots of money make lots of money ก็ทำเงินเยอะๆ หาเงินเยอะๆ นะคะ Learn to scuba dive learn to scuba dive นะคะคำว่า dive นะลูกนะ ออกเสียงยากนิดหนึ่งนะ เป็น the v r the I v นะคะเนาะ dive dive นะคะ ถัดมาลูก travel around the world นะคะ travel around the world เที่ยวรอบโลกเลยจ้ะ Sail a boat sail a boat นะคะ ก็คือการร่องเรือนะคะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่อยากทำของเด็กผู้หญิงคนนี้นะ What does she want to do นะคะ What does she want to do อ่ะถัดมาค่ะยังมีอีกนะคะ กิจกรรมที่ยังอยากทำทีนี้เป็นเด็กผู้ชายบ้างค่ะ มาดูกัน Learn to ski learn to ski นะคะ ก็ไปเรียนเล่นสกีกันจ้า Climb a mountain climb a mountain ปีนเขาค่ะ Buy a sport car buy a sports car นะคะ ก็ซื้อรถสปอร์ตนะคะ ซื้อรถยนต์sport car สักคันนะ Go to the North Pole go to the North Pole นะคะ ก็ไปเที่ยวขั้วโลกเหนือค่ะ Life in castle อ๋อขอโทษค่ะ live in castle live in castle นะ อาศัยอยู่ในปราสาทนะคะ สุดท้าย fly a plane fly a plane นะคะ ก็ขึ้นเครื่องบินเนาะ อันนี้ก็จะเป็น what does he want to do นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราอยากจะทำเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เรียนรู้กันอีกในเรื่องต่อไปนะคะ Thank you very much. See you. Goodbye.